คงเฮ็ดได้แค่นั่งกอดเข่าตอกเหล้าขาวลงน้ำนำทุกข์ยากกำแห่งเจ็บซ้ำเนอทางอายเบิ่งแงงเจ้าของดีๆเด้อล่ะนี่คือคำสุดท้ายฟังไว้ เด้อคำแพงสิฮักแต่เจ้าเสมอ ถึงว่าเจ้าอยู่ไส จนฮอดมือสุดท้ายถ้าอ้ายต้องตายอีหลี คิดฮอดเจ้าอยู่เด้อคิดฮอดอยู่ตรงนี้ ทั้งที่ใจหูดีว่าเจ้านั้นคงบ่กลับมา มันเป็นไปบ่ได้ โอ้โอ้โอ้
คำว่าฮักคำสุดท้ายน้องเข้าใจว่ามันเจ็บน้องบ่ได้ตั้งใจ
สวัสดียามเช้าครับ สวัสดียามเช้า อากาศจะร้อนแต่เช้าไปหน่อยครับวันนี้ อากาศมันร้อนครับวันนี้ ปั่นเพื่อสุขภาพครับ อากาศร้อนมากเลย มากับ2โปรครับ โปรบอมโปรบิวครับ ส่วนผมเหรอครับ โปรอดโปรด ครับ เปลี่ยนกันลากครับตอนนี้ โปรบิวครับโปรบิว ไม่ต้องลากก็ไส้แตกครับวันนี้ ไม่มีโอกาสได้หายใจเอาเนี่ย ก็ไปกันนะครับ ส่วนตัวผมก็ เดือดแต่เช้า เหมือนอากาศจะเย็นครับเช้านี้ แต่โคตรร้อนเลย ชื่นครับสดชื่น สงสัยรีบทำไหม ปั่นเช้าๆครับ สดชื่นอยู่นะครับ ตาสางแล้วครับ เหนื่อยของการปั่นก็ประมาณนี้ครับ